ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมทิปกไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME Champion ครับทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับผมปิยพงษ์เคนทวายรายงานตัวในช่วงเวลานี้รับหน้าที่ดำเนินรายการนั่นเองนะครับเมื่อวานนี้นะฮะต้องขออภัยผู้ฟังนะฮะโอ้นะเสียงน่าจะแบบว่าไม่ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะฮะทีมงานบอกว่าเสียงอาจจะอู้อี้หน่อยนะฮะอาจจะ ไม่ได้เป็นสัญญาณที่ชัดเจนนะครับเพราะว่าใช้ระบบของหูฟังแบบบลูทูธนะฮะก็อาจจะ สัญญาณในการเข้ารายการอาจจะชุกละหกนิดหน่อยนั่นเองนะครับมาดูเรื่องราวในวันนี้สดจากห้องส่งจากเรานั่นเองนะครับมาเสียงสดๆชัดเจนชัดเจนนะฮะพร้อมกับเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่จะส่งตรงถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กันด้วยนะฮะท่านผู้ฟังที่อยู่พื้นที่ไหนรายงานข้อมูลเข้ามาได้เราถ่ายทอดสดผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของวิทยุราชมงคลธัญบุรีนะครับวันนี้มาวันศุกร์นะฮะสองช่วงรายการด้วยกันเดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยมาคุยกันเรื่องของกิจกรรมออนไลน์กันหน่อยเริ่มได้เห็นว่าตอนนี้กิจกรรมออนไลน์เกิดขึ้นมาเยอะนะฮะแล้วก็แน่นอนตอนนี้อ่า Facebook เองก็แหมจัดคอร์สพิเศษนะครับจัดอบรมให้ฟรีเลยใครอยากเรียนออนไลน์การใช้งานของ Facebook เนี่ยเป็นอย่างไรมาดูคำแนะนำมาวิบทวิเคราะห์ของอาจารย์สักนิดนึงนะฮะคุยกันกับอาจารย์ดรอุดมทิปกภัยเกษตรนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัดและรองประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยอาจารย์มาแล้วครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผม New Normal ในตอนตอนนี้เห็นได้ว่าการ ปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตรูปแบบใหม่เกิดขึ้นมาเยอะนะฮะแล้วก็สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้ก็ผมว่าเริ่มเห็นบทบาทมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงเรื่องของการจัดออนไลน์นะฮะอาจารย์โอ้นะฮะตอนนี้ก็อ่าอย่างเช่นแพลตฟอร์มที่เราใช้งานกันอยู่ทุกวี่ทุกวันนี่แหละอาจารย์แบบโหเปิดขึ้นมาตื่นขึ้นมาปุ๊บก็ต้องเปิดกันก่อนเลยนะฮะอย่าง
ครับ
Facebook เองตอนนี้เนี่ยเหมือนเขาหันมาที่จะเปิดเป็นอ่าคอร์สพิเศษใช่ไหมอาจารย์แบบสอนอบรมนะฮะสอนแบบเป็นคอร์สอบรมฟรีเพื่อช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ในการเร่งฟื้นฟูธุรกิจแบบเพิ่มทักษะในการใช้งานดิจิทัลแบบนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนการเรียนที่แบบว่าเจาะลึกมากขึ้นไหมฮะหรือเป็นแบบวิธีการที่จะให้เรียนรู้ทักษะพื้นฐานให้คนที่อาจจะไม่เข้าใจในการฟังก์ชันใช้งานเหมือนเหมือน Facebook ว่า อ่าฉันมีฟังก์ชันแบบนี้นะคุณสามารถใช้แบบนี้แบบนี้แบบนี้ได้เพื่อให้เขาสามารถไปประยุกต์ใช้ในธุรกิจของเขาฮะอาจารย์เป็นแบบนี้ไหมฮะ
ครับ เอ่อ ถ้า ถ้าจะดูจากสิ่งที่หัวข้อที่ Facebook เขาจะเปิดอบรมนะ
ครับ
คุณปิยพงศ์ก็คือว่า
ครับ
ตั้งแต่เบสิก จนถึง Advanced
อืม
นะครับ เป็นหัวข้อที่ Facebook ให้เรียน เพราะว่า เอ่อ หัวข้อ เอ่อ มันทุกวันอังคารอ่ะ
อืม
คุณเปียพงศ์
ครับ
ก็คือเรียนทุกวันอังคารนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วย
อ๋อ
นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นคือถ้าเราไม่สะดวกเนี่ย เราก็กลับมาดูย้อนหลังนะครับ เอ่อ Facebook เองเนี่ยมีโอกาสได้จัดอบรมให้กับ เอส เอ็ม อี เนี่ยในรูปแบบที่เป็น face to face มาแล้ว
อื
นะครับอ่า
ม
แล้วก็วันนั้นที่เขาเปิด เปิดตัว เอ่อ จริงๆต้องบอกว่าปิดตัวโครงการที่จัด face to face เนี่ยในเมืองไทยเนี่ยรอบแรกอันนั้นประมาณสักปลายปีนะ ปลายปี
อืม
ปลายปีที่ผ่านมา แล้วก็ เอ่อ ผมก็ไปร่วมงานนะฮะ เคสของเขาน่าสนใจ
ครับ
นะครับ มีหลายเคสมาก ก็ตอนนั้นเขาจัดประมาณสัก ยี่สิบสามสิบ ราย เป็นโครงการนำร่อง
โอ้ ไม่ ไม่ได้เยอะนะอาจารย์
นะครับ
ถ้าพูดถึงแบบนี้
ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะแต่ตอนนี้เขาจะใช่ครับ
อาเป็นกลุ่มเฉพาะ
เป็นกลุ่มเฉพาะตอนนี้เขาจัดไปได้แล้วประมาณสักพันราย
ครับ อืม
นะครับก็ยังไม่เยอะก็ยังไม่เยอะ
ครับอา
พันรายก็ถือว่าถ้าเทียบ
จาก จากตัวเลขถ้าถ้าพูดถึงจริง ๆ จาก พัน ราย หรือประมาณสัก สาม ยี่สิบสามสิบ รายเนี่ย จากตัวเลขที่คนใช้งานใน
อ่า
ในบ้านเรา
วันเรานี่น้อยมาก น้อยมาก
<laughs>
เทียบกับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ย ที่สำนักงานสถิติแห่งชาติสสวสำรวจไว้ สามล้านกว่าเนี่ย โอ้ ยิ่งน้อยใหญ่เลย
ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อ Facebook ก็มองว่า เฮ้ย ถ้ามันทำแบบนี้ Facebook ตายแน่เลย
อืม
ฉะนั้น Facebook ก็เอาประสบการณ์ในการที่ได้มีการอบรมนะครับ กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ไทยจริงๆเนี่ย มาปรับ คือที่ผ่านมาหลักสูตรออนไลน์ของ Facebook มีอยู่แล้วนะ คุณเปียวพงศ์
ครับ
ที่สอนโดย Facebook แต่มันก็ มันก็เหมือนหลักสูตร Google ที่ ที่เราเรียนบน บนออนไลน์บน Google ได้อะ
อืม
มันคือหลักสูตรออนไลน์ที่ออกแบบให้เหมือนกันทั่วโลกอะ คุณเปียวพงศ์
อืม
มันไม่ได้ มัน มันไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ เออ ให้เราเข้าใจได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เอ่อ ผมยังไม่เห็น เอ่อ ตัววิดีโอการสอนวันที่ สิบสี่ นี้นะ แต่ผมเข้าใจว่า
ครับ
Facebook เองเนี่ยได้เรียนรู้นะครับว่า เอ่อ การ การสอนออนไลน์เนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
อืม
นะฮะ อ่า ปัญหามันไม่เหมือนกันนะ ซึ่งเราเรียกว่า pain point ใช่ไหมฮะ pain point ของผู้บริโภคเนี่ยแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็น่าจะทำในลักษณะที่เป็น customize ให้กับคนไทยนะครับนะ เอ่อ เพราะว่าที่เรามีเรียนบนออนไลน์เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษที่ผ่านมานะ
อืม
คุณเปียพงศ์แต่ผมเข้าใจว่าเวอร์ชันนี้เขาน่าจะปรับปรุงเป็นภาษาไทยได้นะครับ
ครับ
ก็ดีครับ ทีนี้ท้ายสุดแล้วเนี่ยถามว่ามันก็ยังเป็นการเรียนออนไลน์ ซึ่งการเรียนออนไลน์มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ เอ่อ การเรียนจริงๆนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายประเด็นที่ ที่ การเรียนจริงๆแล้วเนี่ยแบบในสถานที่ face to face เนี่ยมันได้ประโยชน์มากกว่านะครับ การเรียนแบบ face to face บางทีมันคือการจับมือทำอ่ะคุณปิยพงศ์
อืม ครับ
นะครับทีนี้ถ้าการเรียนออนไลน์ตอนนี้มันมีสองแนวไงแนวแรกก็คือเรียนออนไลน์แต่สอนสอนสดนะแต่เรียนออนไลน์การลักษณะเรียนออนไลน์แต่เป็นเทปอะ
อืม อืม
นะครับเป็นเทปซึ่งเอ่อในผมเข้าใจว่าในกรณีของ Facebook เนี่ยคงก็คงเป็นในลักษณะเป็นเทปเพราะว่าไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปถามตอนเรียนนะคุณปิยพงศ์
อืม
นะซึ่งซึ่งพอไม่เปิดให้คนถามตอนเรียนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหามันจะต้องเรียงหนึ่งสองสามสี่ห้าขัดจังหวะไม่ได้
อืม
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าเอ่อพอเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยคนที่ไปเรียนรู้เนี่ยก็ต้องก็ต้องกลับมาย่อยค่อนข้างเยอะนะถ้าย่อยไม่ได้ปุ๊บเนี่ยไม่เข้าใจก็ไม่รู้ไปถามใครอีกถูกไหม
ครับ
คุณปิยพงศ์
ครับ
อ่าว่าผมเอ่อผมยังไม่แน่ใจนะว่ามีฟีเจอร์ในเรื่องของการการให้ไปถามไหม
อืม
นะครับเอ่อแต่ผมเห็นฟีเจอร์ดูย้อนหลังละแต่ยังไม่เห็นฟีเจอร์ว่าให้มีการถามไหมนะครับแต่เข้าใจว่าเอ่อ
ครับ
Facebook อาจจะไม่สามารถที่จะ service ในแง่ของการถามได้การถามก็อาจจะไปใช้ Help ของ Facebook ทุกวันนี้ซึ่งมีอยู่บนบนเว็บอยู่แล้วนะครับเราสงสัยแล้วก็ไปถามใน
อืม
Help ได้ของ Facebook ก็ได้คำตอบเออ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพียงแต่ว่าภาษามันก็ไม่ได้เป็นภาษาแบบอาจารย์สอนลูกศิษย์หรือที่ปรึกษาคุยกับผู้รับคำปรึกษาอย่างเงี้ยนะครับคุณปิยพงศ์
อือ ๆ อืม ครับเพราะสกิลการใช้งานแต่ละคนเองก็จะแตกต่างกันนะอาจารย์
นะครับแต่ก็
ถ้ามองแบบนี้ด้วย
ใช่ใช่
อืม
ใช่ครับแต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะก็แนะนำผู้ประกอบการ
ครับ
เอส เอ็ม อี ที่ฟังรายการเราอยู่นะครับถ้าอยากเรียนรู้เรื่องของ Digital Marketing นะครับโดยเฉพาะการใช้ Facebook เป็นเครื่องมือนะครับ
อืม
ก็ให้ไปเรียนนะครับเดี๋ยวคุณปิยพงศ์แปะลิงก์ไปเลยข่าวนี้แล้วก็
ครับ
ให้ทางผู้ฟังเรานะครับเข้าไปอ่านแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมันจะมีลิงก์ให้กดเข้าไปสมัคร
อืม ๆ ใช่ครับ
เข้าไปติดตามให้เข้าไปติดตามนะครับมีรายละเอียดอยู่ครับผมครับ
ครับ โอ้ นะครับ ก็ ก็แนะนำนะอาจารย์ ถ้าบอกงี้คือเราก็แนะนำนะครับ มีอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับ ต้องบอกว่า โอ้ เข้าร่วมให้หมดเลย <laughs> อยากให้เข้าร่วม
ครับ
เพราะว่า เอ่อ เราจะได้เห็นทิศทางด้วย เพราะบางทีเนี่ยอาจจะมีทริกพิเศษ หรืออะไรที่คำแนะนำเนี่ยอยู่ในบทวิเคราะห์สำหรับการทำธุรกิจด้วย เพราะบางที อ่า แต่ละประเภท แต่ละ สเกล การทำงานเองเนี่ยก็ต่างกัน บางคนอาจจะทำแค่ไม่ได้เป็นเหมือนทำธุรกิจนะ อาจจะทำเป็น เป็นแบบ เอ่อ เพื่อที่จะนำเสนอข้อมูลให้คนติดตาม เล่าเรื่องราว ขายเป็นเนื้อหาคอนเทนต์ อันนี้เป็นรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเราแบบใช้เป็นขิน
ครับ
สินค้า หรือบริการ หรือเป็นแบบ
ครับ
อ่า แนะนำองค์กร หรือสิ แบบธุรกิจของเราแบบเนี้ย อาจจะต้องมีอีกรูปแบบหนึ่ง วิธีการใช้แบบหนึ่ง อันนี้อยากให้
ใช่ครับ
ให้เข้าไปร่วม ที่เรามาคุยแบบนี้คือมันเป็นประโยชน์ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ เราเห็นแบบว่า โอ้โฮ เด็ก ๆ ก็เรียนออนไลน์กันแล้วนะครับ และช่วงก่อนหน้านี้ก็เริ่มมีออนไลน์มาบ้าง
ครับ
ก็อยากเชิญชวนนะฮะ จะได้ไม่ตกเทรนด์นะฮะ จะได้ไม่ตกขบวน เพราะว่าเขาเริ่มไปกันหมดแล้วนะฮะ แม้จะมีเริ่มจะมีกิจกรรมบางช่วงที่อยากจะแหมจะไปเจอกันนะอาจารย์นะ อยากมี face to face ไปเจอหน้ากันบ้าง
ครับ
แต่ว่ากิจกรรมในช่วงนี้ถ้าเริ่มเติมนะฮะ พื้นฐานกันก่อนได้ก็จะดีนั่นเองเดียวกันนะฮะ เอาเดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเรามาตามกันข่าวจากเมื่อวานใช่ไหมอาจารย์ที่เราคุยว่า
ครับ
เห็นวันนี้ก็มีมีรายงานข่าวหลายสื่อบอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็เรียกทีม
อ่า ยก
ทีมทีมเศรษฐกิจเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อปกติวันนี้ต้องประชุมครม.เศรษฐกิจ
ครับ
แล้วเนื่องจากว่าเอ่อทางทีมของรัฐมนตรีเอ่อสามกระทรวงนะครับก็หนึ่งรองเลขาก็คือคลังนะครับพลังงานแล้วก็อวแล้วก็ดร.ก่อศักดิ์แถลงลาออกจากสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ
อืม เมื่อวานนี้ อืม ครับ
ใช่
ครับ
ท่านนายกก็เลยเลื่อนการประชุมครม.เศรษฐกิจออกไป
อ๋อ ครับ
อ่าแล้ววันนี้เลยกลายเป็นประชุมคณะทำงานด้านเศรษฐกิจของนายกคณะที่ปรึกษาของนายกด้านเศรษฐกิจ
อืม
ไม่ใช่ครม.เศรษฐกิจ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมคุยกับคุณปิยพงษ์เมื่อวานนี้วันวันนี้ไม่ได้เข้า
เมื่อวานนี้ อ๋อ นะฮะ โอ้ ต้องติดตามกันต่อโอ้โฮ
อ่าวันนี้มัน
น่า น่าเสียดายนะ
ว่าว่ามันจะเป็นยังไงต่อ
อาแต่เราก็ลุ้นเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับผม
เพราะว่าแนวทางต่างๆ
ครับ
หรือสิ่งที่ทาง อ่า สมาพันธ์เอง ทางสสวเอง หรือทีมงานที่มีการร่วมกันนะฮะ มีการสำรวจ มีการแบบ อ่า หาแนวทางเสนอขึ้นไป เพื่อให้แบบท่านนายกรัฐมนตรีได้เห็นว่า อ่า แนวทางที่หน่วยงานที่เห็นผลกระทบจริงๆกับผู้ประกอบการเนี่ย อยากจะให้ช่วยอะไรได้บ้าง เผื่อท่านจะได้มีอ่า
ครับ
สั่งการลงมานะฮะ จะได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบในช่วงนี้ด้วย
ครับ
อ้าว ถ้ามีความคืบหน้า เดี๋ยวคงได้ติดตามแล้วก็มาลงในรายละเอียดจากหลังจากที่มีการ อ่า เป็นมติออกมาแล้วกันนะฮะ อ่ะ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ของเรา
ได้ครับผม
เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเราคุยประเด็นอื่นก็ได้ฮะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อาจารย์ดอกเตอร์อุดมธิปกไพเกษตรนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Digital Business Consult จำกัด และรองประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับ พักกันสักครู่นะฮะ ช่วงหน้ามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารกันบ้าง วันศุกร์แบบนี้พร้อมหรือยังฮะ จะไปที่ไหนกันบ้าง แล้วเจ้าของร้านต่างๆพร้อมแล้วหรือยังนะฮะ มาเช็คความพร้อมกันหน่อยสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาครับ
SME Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย